และโจทย์ในวันนี้ของเราก็คือบาทหลวงเอลิโกพุซซี่ ซึ่งคำว่าพุซซี่ถ้าแปลแล้วก็น่าจะเป็น โอ้ก็ขอ spoil พลังของพุซซี่สำหรับคนที่ไม่ได้อ่านมังงะมาเล็กน้อยนะก็คือพลัง Stand ขั้นสุดยอดของมันเนี่ยก็คือการเร่งเวลานะ หรือคือทำให้เวลาไหลไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันเจอกับผู้หยุดเวลา แล้วก็ผู้ใช้พลังเวลาทั้ง สาม คนยังไงล่ะโจทาโร่นี่ต้องมาแล้ว เนื่องจากเป็นตัวร้ายภาค หก ก็ต้องเอาโจทาโร่ในภาค หก นี่แหละไปสู้ ตัวต่อไปคือเดียโบโลใช้พลัง Stand ลบเวลายังไงล่ะ ตัวที่ สาม ก็เป็นดิโอในร่างโอเวอร์เฮเว่นเครนี่แหละพุซซี่โอเค ไปลุยกันเลย เปิดการต่อสู้มาด้วย
คุโจโจทาโร่
ไอ้นักเลงหน้าโหด
หน้ามึน
ที่ไม่ฟังหาอะไรทั้งนั้น แต่ทำการใช้พลัง Stand หยุดเวลาแล้วก็เข้าไปต่อยมันแต่ไปกับบล็อกได้ แล้วจู่ๆหน้าจอกูก็กระพริบแบบดิสโก้ การกระพริบเมื่อกี้นี้มันทำให้ผมแสบตาเหมือนผมอยู่ในอีกมิติหนึ่งเลย แล้วผมก็นึกขึ้นได้ ว่ากูเอาบาทหลวงมาผิดตัวนี่หว่าไอ้เชี่ยนี่มันต้องตัวข้างล่างนี้กูไปเอาตัวไหนมาน่ะเริ่มมาผมก็ทำการหยุดเวลาใส่มันไปหนึ่งทีต่อยเร็วแค่ไหนแต่ถ้ามึงโดนหยุดเวลามันก็ไม่มีความหมายอัดหมัด Stand ใส่รัวๆจนนับไม่ทันว่ามันมีกี่หมัดหมัดมันเยอะจริงๆเลยเว้ยมันเป็นหมาปะวะจู่ๆไอ้บาทหลวงนี่ก็เริ่มคลั่งมันใช้การเร่งเวลาของมันโจมตีใส่ผมแบบรุนแรงทำให้ผมขยับแทบไม่ได้เลยพลัง Stand ของมันคือการเร่งเวลาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่มันทำให้หน้าจอกูโคตรอืดเลยเหี้ยใช้ Star Finger จิ้มตูมไปหนึ่งทีหลังจากโดนจิ้มไปเมื่อกี้ไอ้บาทหลวงดูทรงเหมือนจะชอบเลยอยากโดนอีกมันได้ใช้ร่างกายของมันอ่อยผมอย่างยั่วยวนแต่ภาษาญี่ปุ่นที่มันขึ้นตรงหัวผมนี่คืออะไรวะกูติดมุมมาตั้งนานแล้วมึงปล่อยให้กูออกไปจากตรงนี้ก่อนเถอะผมโดนอัดอยู่ตรงมุมเมื่อกี้นานมากจนเลือดเหลือแค่เนี้ยคิดดูดิเป็นท่าเตะที่นานๆทีจะโผล่มาแต่ผมมาแป๊บเดียวสาวๆถึงกับต้องกรี๊ดและโจทาโร่ก็จะได้กลายเป็นผัวของใครหลายๆคนส่วนในพุซซี่แน่นอนมันจะจับผมทำผัวด้วยในเวลาเปิดใช้ skill มึงจงเจอนี่สตาร์เพนดัมสวรุโดเวลาเอ๋ยจงหยุดขอเอาคืนสักทีเถอะเว้ยอัดหมัดหนักๆด้วย Stand ไปสองหมัดแล้วก็ซ้ำด้วยการปล่อยหมัดรัวๆ oh shit มันผ่าหน้ากูทีเดียวกูตายเลย ตัวต่อไปคือดีโอในร่าง Over Heaven ซึ่งถ้าจำไม่ผิดไอ้ร่างนี้มันจะอยู่ในเกมนะแต่ความโหดของมันคือแม่งโหดกับโจโนโร่ร่างเลควียมอีกชิบหายถึงมันจะโหดในเกมนู้นแต่มันก็ไม่ได้โหดในเกมนี้นะกูโดนอัดมุมอีกแล้วนะชิบหายมันน่าจะอัดผมเข้ามุมแล้วมันก็จะทำไม่ดีไม่ร้ายกับร่างกายผมตลอดเลยแหมพุซซี่บาทหลวงนี่ก็เกย์เหมือนกันนะเนี่ยบาทหลวงไม่ได้เกย์หรอกแต่คนพากย์มันพากย์เสื่อมเองเกิดเหตุไม่คาดฝันบางอย่างก็คือคลิปที่ผมอัดอยู่อยู่ดีๆมันก็หยุดอัดของมันไปเอง คนพากย์นี่ก็ใกล้จะลงโลเข้าไปทุกทีแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอกำลังใจไม่มากหรอกนะ ขอให้คนที่ดูผมใน TikTok เข้ามาดูผมใน YouTube แล้วก็ขอให้คนที่ดูผมใน YouTube ไปดูผมใน TikTok ด้วยแค่นี้แหละ มา นี่คือ skill ulti ขั้นสุดยอด มือเตรียมตัวลงโลงได้เลยพุซซี่